เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับคันนี้สภาพสวยนะครับ คัดมาสำหรับท่านที่ต้องการรถสภาพดีไว้ใช้งานนะครับคันนี้ เป็น Toyota ท้ายโด่งนะครับ รุ่นนี้ก็ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่ง มีคนเลือกใช้เลือกหากันเยอะครับ คันนี้สีสวยทั้งคันครับหน้าเดิมหลังเดิม รถ Toyota Corona AT 190 ครับออโต้เครื่อง 1,600 cc ครับ เครื่องดีเดินทางไกลได้สบายๆครับเกียร์ออโต้เข้านิ่มเปลี่ยนครบ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ สีสันเงางามรอบคัน ช่วงล่างดีครับเลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังนะครับ เป็นล้อแม็กครับยางดอกดีครับยางดอกหนาๆครับ ดิสเบรกคู่หน้านะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ ภายในยังสวยสะอาดนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย ภายนอกเงางามทั้งคันเล่มเอกสารชุดโอนครบๆครับท่านใดสนใจก็ไปลองดูลองทดลองขับกันได้ครับคันนี้อยู่ที่นวนครนะครับ ปทุมนี่เองนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับสลับกับหนังครับเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า เอาสภาพตามนี้เลยนะครับ ภายในนะครับ ก็ไม่ขาดนะครับไม่ขาด สภาพเดิมๆครับรถ อาจจะมีเบาะคนนั่งขาดตะเข็บนิดหน่อยนะครับคันนี้ โดยรวมแล้วก็น่าใช้ครับราคา 49,900 บาทนะครับ ได้รถสวยๆนะครับ สภาพสวยนะครับคันนี้ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปลองดูลองขับได้ครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ